เมื่อวานยังทำเก๋า เช้านี้รีบส่งจดหมายมาขอยกธงแล้วเหรอ ก็แหงล่ะครับ เจอ F สิบหก เราบินไปหยอดขนมหวานลูกเบ้อเริ่มใส่คลังแสงที่พระตะบองตูมเดียว วิ่งป่าราบกระเจิงไปนอนคุยกับรากมะม่วงกันเป็นเบือ แต่ทีเด็ดคือข้อเสนอเช้านี้ ฟังแล้วจะขำกลิ้งหรือของขึ้นเดี๋ยวรู้กัน สวัสดีครับคุณผู้ฟัง โอ้ย นี่มันเช้าที่ไม่สงบเลยว่าพี่น้อง ผมบอกเลยว่าเช้านี้ แดดแรงแต่สถานการณ์ร้อนยิ่งกว่าแดด วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ หกโมงเช้าที่เรากำลังคุยกันอยู่นี้ ชายแดนยังคงตึงเครียดต่อเนื่องจากเหตุการณ์เมื่อวานและเมื่อคืนครับ ใครที่ตื่นมาแล้วหวังว่าจะได้ยินข่าวว่า เออ หยุดยิงแล้วนะ กลับบ้านนอนได้ ผมบอกเลยว่ายังครับยังไม่จบง่ายๆ แต่ที่มันน่าสนใจจนผมต้องรีบมานั่งเล่าให้คุณผู้ฟังฟังเนี่ย คือปฏิกิริยาของฝั่งโน้นครับ หลังจากที่เมื่อวานทัพฟ้าเราจัดหนักจัดเต็มไปชุดใหญ่ เช้านี้มีจดหมายน้อยส่งข้ามฝั่งมาแล้วครับ แต่เนื้อหาข้างในเนี่ยสิ ฟังแล้วผมต้องร้อง ฮะ ดังๆเลยครับ มาครับมาไล่เรียงเหตุการณ์กันแบบช็อตต่อช็อต เอาให้เห็นภาพกันไปเลยว่า ระหว่างลูกยาวที่เราหย่อนลงไปเมื่อวาน กับกระดาษที่เขาส่งกลับมาเช้านี้ น้ำหนักมันต่างกันแค่ไหน ย้อนกลับไปเมื่อวานนี้ครับ วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม เป็นวันที่ต้องจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์การรบของเราอีกวันหนึ่งเลย คุณผู้ฟังจำได้ใช่ไหมครับว่า ก่อนหน้านี้ฝั่งโน้นเขายิงข้ามมา กวนใจเราไม่หยุดหย่อน สร้างความเดือดร้อนให้พี่น้องชาวบ้านเราขนาดไหน กองทัพเราก็มีความอดทนครับ แต่ความอดทนมันก็มีขีดจำกัด และเมื่อวานขีดจำกัดนั้นมันขาดผึง กองทัพอากาศไทยตัดสินใจส่งเหยี่ยวเวหา หรือเจ้า F สิบหก ของเรานี่แหละครับ ไม่ได้ไปบินโชว์งานวันเด็กนะครับ แต่บินต่ำทะลุแนวป้องกันภัยอากาศของเขาเข้าไปลึกเลยครับ เป้าหมายอยู่ที่อำเภอบานอนจังหวัดพระตะบอง ตรงนั้นมีอะไร ทำไมต้องไปหย่อนระเบิดตรงนั้น ข้อมูลจากสายข่าวความมั่นคงระบุชัดเจนครับว่า ตรงนั้นคือหัวใจของการส่งกำลังบำรุงของเขา มันคือคลังอาวุธและคลังกระสุนขนาดใหญ่ ที่เขาใช้ลำเลียงกระสุนปืนใหญ่ กระสุนจรวดมาถล่มใส่บ้านเราเนี่ยแหละครับ แหล่งผลิตและแหล่งพักของมันอยู่ที่นั่น และวินาทีที่ F สิบหก เราปล่อยของขวัญลงไป ตูม คุณผู้ฟังลองจินตนาการภาพตามผมนะ เสียงระเบิดนี่ดังสนั่นหวั่นไหว ชนิดที่ว่าแผ่นดินสะเทือนไปไกลหลายกิโลเมตร เปลวไฟลูกมหึมาพวยพุ่งขึ้นฟ้า มองเห็นได้จากระยะไกลลิบ คลังแสงที่เขาภูมิใจนักหนา กลายเป็นทะเลเพลิงในพริบตาเดียว รายงานจากพื้นที่แจ้งเข้ามาว่าฝั่งโน้นนี่แตกตื่นกันเลยครับ จากที่เคยทำท่าขึงขังมั่นใจ พอเจอของจริงจากฟ้าลงไป ชาวบ้านร้านตลาดหรือแม้แต่ทหารของเขาเองที่อยู่ในละแวกนั้น วิ่งหนีตายกันโกลาหล รถราวิ่งชนกันวุ่นวาย ฝุ่นตลบอบอวนไปหมด คือสภาพนี่ดูไม่จืดเลยครับ ทางกองทัพเราประเมินผลความเสียหายเบื้องต้น บอกได้คำเดียวว่าเข้าเป้าครับ คลังอาวุธสำคัญถูกทำลายยับเยิน นั่นหมายความว่าขีดความสามารถในการรบของเขา โดยเฉพาะการส่งกระสุนปืนใหญ่มาถล่มเราเนี่ยลดฮวบลงไปทันที เหมือนคนเก่งแต่ปาก พอโดนตบเข้าที่กล่องดวงใจก็จุกจนพูดไม่ออกนั่นแหละครับ อ่ะฟังดูเหมือนเราเป็นต่อใช่ไหมครับ ซึ่งในทางยุทธวิธีใช่ครับ เราคุมเกมได้เหนือกว่าเมื่อวานมาก แต่เรื่องมันไม่ได้จบแค่ตูมแล้วแยกย้ายครับ เพราะเมื่อวานหลังจากโดนหย่อนไข่ไปตอนเย็นๆก็มีรายงานด่วนเข้ามาว่า ทางฝั่งกัมพูชาได้ส่งหนังสือทางการมายังฝ่ายไทย เนื้อหาหลักๆคือ ขอหยุดยิงครับ แต่รีบมารีบกลับเลยนะ สงสัยกลัว อืม เป็นไงครับคุณผู้ฟัง เมื่อวานยังยิงใส่เราปัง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 อยู่เลย พอโดน F สิบหก สวนเปรี้ยงเดียว ส่งจดหมายขอยกธงขาวเลยเหรอ แต่ช้าก่อนครับ อย่าเพิ่งด่วนดีใจหรืออย่าเพิ่งคิดว่าเขายอมจำนนแบบราบคาบนะ เพราะในหนังสือฉบับนั้นมันมีเงื่อนไขที่อ่านแล้วต้องเกาหัวแกรกๆ หรือบางท่านอาจจะกำหมัดแน่นเลยก็ได้ คนแพ้มีสิทธิ์ตั้งเงื่อนไขได้ด้วยเหรอ งงนะเนี่ย เขาบอกว่าขอให้มีการหยุดยิงทันทีอ่ะอันนี้ฟังดูดี แต่เขาขอให้กองกำลังทหารไทย ถอนกำลังกลับไปยังที่ตั้งเดิมก่อนเกิดเหตุการณ์ แล้วค่อยมาเจรจากัน ห้ามทหารเราขวางพื้นที่ที่เขาอ้างสิทธิ์ โอ้โห คุณผู้ฟังครับ ฟังแล้วรู้สึกยังไงครับ เหมือนคนเดินมาตบหน้าเรา แล้วพอเราง้างมือจะตบสวน เขารีบบอกว่า เฮ้ย เฮ้ย หยุดก่อน หยุดก่อน แกถอยไปยืนตรงนู้นก่อน ห้ามทำอะไร แล้วค่อยมาคุยกันว่าใครผิด มันใช่เหรอครับแบบนี้ มันตลกไหมล่ะครับ ตัวเองเป็นคนเริ่มยิงเข้ามาก่อน พอเจอเราสวนกลับจนจุก คลังแสงระเบิดเละเทะ กลับมาบอกให้เราถอยกลับไปที่เดิม ให้เราทิ้งพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่เราคุมได้ เพื่อให้เขาได้หายใจหายคอ แล้วค่อยมาคุย เอิมผมว่าตรรกะนี้มันใช้ไม่ได้กับกองทัพไทยยุคนี้นะครับ ทางกองทัพไทยเราเช้านี้ก็ได้แสดงจุดยืนที่ชัดเจนและแข็งแกร่งมากครับ อันนี้ต้องเชื่อชมท่านผู้บัญชาการทหารของเราที่ใจเด็ดมาก เราตอบกลับไปทันควันเลยว่า จะคุยเรื่องหยุดยิงเนี่ยได้ แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานความจริง สาม ข้อนี้ครับ คือ หนึ่ง ต้องหยุดยิงจริง ๆ ไม่ใช่ปากบอกหยุด แต่มือยังลั่นไกปืนใหญ่ใส่ชาวบ้านเรา แบบนี้ไม่คุย สอง ต้องถอนกำลังออกไป ฝั่งเขาต่างหากที่ต้องถอนกำลังทหารและอาวุธหนักออกจากพื้นที่พิพาทไม่ใช่เรา และ สาม ต้องไม่มีเงื่อนไขแปลกๆ ไอ้ที่บอกให้เราถอยก่อนแล้วค่อยคุยเนี่ย ฝันไปเถอะครับ รายงานข่าวแจ้งว่าการประชุม จี บี ซี หรือคณะกรรมการชายแดนทั่วไปที่พยายามจะคุยกันเมื่อวาน จบลงอย่างรวดเร็วมากครับ แทบจะเรียกว่าวงแตกก็ว่าได้ เพราะคุยกันไม่รู้เรื่อง ฝั่งนั้นก็ลีลา ฝั่งเราก็ไม่ยอม สุดท้ายก็ต้องกลับมาคุยกันด้วยภาษาของลูกปืนต่อในสนามรบเหมือนเดิม
ซึ่งนั่นนำมาสู่สถานการณ์ภาคพื้นดินเมื่อคืนและเช้านี้ครับ คุณผู้ฟังครับ ในขณะที่ F สิบหก เราบินกลับฐานอย่างปลอดภัย พี่น้องทหารราบทหารม้าของเราที่อยู่หน้าแนวชายแดนยังไม่ได้พักนะครับ เมื่อคืนนี้เสียงปืนเล็กปืนกลและเสียงระเบิดจากการปะทะกันของทหารราบยังดังต่อเนื่องตลอดแนวชายแดน โดยเฉพาะจุดยุทธศาสตร์สำคัญสำคัญที่เป็นเนินเขาหรือพื้นที่สูงข่ม รายงานล่าสุดระบุว่ารถถังและยานเกราะของเราได้เคลื่อนที่เข้ายึดพื้นที่ได้เปรียบหลายจุดครับ ทหารเราบุกตะลุยฝ่าดงกระสุนเข้าไปผลักดันกำลังพลของฝั่งโน้นให้ถอยร่นออกไป ภาพที่ปรากฏคือความกล้าหาญของทหารไทยที่เอาชีวิตเข้าแลกครับ ต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งนะครับคุณผู้ฟัง การรบมันไม่มีใครไม่เจ็บ มีรายงานความสูญเสีย รายงานการบาดเจ็บของทหารเราเข้ามาเหมือนกัน น้องๆ ทหารเกณฑ์ พี่ๆ นายสิบนายร้อย ที่สละเลือดเนื้อเพื่อปกป้องแผ่นดินไทยตรงนั้น พวกเขาคือของจริงครับ ไม่ใช่พวกนั่งพิมพ์คีย์บอร์ดเก่งอยู่ในห้องแอร์ พวกเขาเจอของจริง เจ็บจริง และมีบางท่านที่ได้สละชีพเพื่อชาติไปแล้ว ถอนหายใจยาวๆ ตรงนี้แหละครับที่ทำให้ผมรู้สึกว่าข้อเสนอหยุดยิงแบบขอไปทีของฝั่งโน้นมันยิ่งฟังไม่ขึ้น เลือดของทหารไทยที่หลั่งลงดินเมื่อคืน จะให้แลกกับแค่กระดาษแผ่นเดียวที่เขียนว่าขอโทษนะ ถอยไปก่อนได้ไหม เนี่ยนะ มันไม่แฟร์ครับ แถมล่าสุดเมื่อคืนฝั่งนั้นได้โพสต์ว่าไทยเราปล่อยข่าวปลอมว่าเขมรขอหยุดยิง ทั้งๆที่เอกสารมันก็เนียนอยู่ว่าเขมรขอหยุดยิง แต่ต้องโกหกประชาชนตัวเองว่าไม่ได้ไปขอหยุด แม่ทำเป็นเท่ และมันก็ไม่ใช่แค่ทหารนะครับที่เดือดร้อน ผลกระทบจากความดื้อด้านของฝั่งโน้นที่ยังยิงสุ่มสี่สุ่มห้าข้ามมา มันตกที่พี่น้องประชาชนคนไทยตามแนวชายแดนเต็มๆครับ เช้านี้หมู่บ้านหลายแห่งในพื้นที่กันทรลักษ์และพื้นที่ใกล้เคียง บ้านเรือนชาวบ้านที่โดนสะเก็ดระเบิด ไฟไหม้เสียหาย โรงเรียนที่ต้องปิดยาวไม่มีกำหนด หลุมหลบภัยที่อัดแน่นไปด้วยเด็กและคนแก่ที่หวาดกลัว มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิดหลายรายครับ บางคนกำลังเกี่ยวข้าว บางคนกำลังให้อาหารสัตว์ อยู่ดีๆ กระสุนปืนใหญ่ก็ตกตูมลงมากลางหมู่บ้าน คิดได้ยังไง ยิงใส่ประชาชนอ้อผมลืมไป เพราะมันไม่คิด นี่คือความจริงที่เจ็บปวดครับ และนี่คือเหตุผลว่าทำไม F สิบหก ของเราถึงต้องบินไปจัดการต้นตอที่พระตะบองเมื่อวานนี้ เพื่อตัดมือตัดเท้าไม่ให้เขามีกระสุนมายิงใส่บ้านพ่อแม่พี่น้องเราอีก
คุณผู้ฟัง ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว รู้สึกเหมือนผมไหมครับ ว่าสถานการณ์เช้านี้ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม มันไม่ใช่จุดจบ แต่มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ การที่เขาส่งหนังสือมาขอหยุดยิง มันแปลว่าเขาเจ็บครับ เขาเริ่มไม่ไหวเสบียงกรัง อาวุธยุทโธปกรณ์ที่สะสมไว้ โดนเราเปล่ากระจุยไปเยอะ แรงกดดันตอนนี้ตกอยู่ที่ฝั่งเขาครับ แต่ความเจ้าเล่ห์เพทุบาย มันก็ยังไม่หายไปไหน
ดูจากเงื่อนไขที่เขาเสนอมาสิครับ กะว่าถ้าเราเผลอหรือเราใจอ่อนยอมถอย เขาก็คงจะกลับมาตั้งหลัก แล้วก็หาเรื่องยิงเราใหม่เหมือนเดิม วนลูปเดิมๆที่เราเคยเจอมาตลอด ยี่สิบสามสิบ ปีมานี้ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องจับตามองกันตาไม่กระพริบในวันนี้คือท่าทีของกองทัพไทยครับ ซึ่งจากน้ำเสียงจากแถลงการณ์และจากการปฏิบัติการเมื่อวาน ผมเชื่อลึกๆว่าครั้งนี้เราเอาจริงครับ ไม่มีคำว่าเกรงใจแบบหน้าบางอีก ไม่มีคำว่า uncle แบบที่ผ่านมาแล้ว ซึ่งถ้าใครทำเราก่อน เราสวนกลับสองเท่า ใครยิงบ้านเรา เราไปพังคลังแสงคุณ แฟร์ๆครับ และผมอยากจะฝากถึงคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ในขณะที่เรานั่งดูข่าว จิบกาแฟสบายๆอยู่ที่บ้าน อย่าลืมส่งกำลังใจไปให้พี่น้องทหารหาญที่แนวหน้าครับ พวกเขาไม่ได้หลับไม่ได้นอน ข้าวปลาอาจจะกินไม่ลง เพราะเสียงระเบิดดังข้างหูตลอดเวลา รวมถึงเรามาร่วมส่งกำลังใจให้สถานการณ์นี้จบในเร็ววัน เพราะยังมีชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนมากๆ เขาไม่ได้เห็นด้วยกับการสู้รบกัน งานการก็ทำไม่ได้ รายจ่ายก็เข้ามา คนที่เดือดร้อนจริงๆ เขาไม่สนุกเลยครับ ร่วมส่งกำลังใจให้กับทหารไทย และพี่น้องประชาชนที่อยู่แถบชายแดนกันด้วยนะครับทุกคน พิมพ์หัวใจด้านล่างนี้ก็ได้ครับ ว่าเราเข้าใจสถานการณ์ของเขากันจริงๆ และสถานการณ์วันนี้ยังไม่นิ่งครับ อาจจะมีข่าวใหญ่ตามมาอีกในไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า ทางฝั่งโน้นจะดิ้นรนยังไงต่อ จะยอมถอยจริง หรือจะแอบตลบหลังเรา หรือทางเราจะจัดชุดใหญ่ให้อีกรอบเพื่อปิดเกม ผมก็ขอให้มันจบได้ในเร็ววัน ยิ่งเร็วยิ่งดี และผมจะเกาะติดสถานการณ์นี้แบบนาทีต่อนาทีครับ มีอะไรปุ๊บ ผมจะรีบมารายงานให้คุณผู้ฟังทราบปั๊บไม่ให้ตกข่าวแน่นอน สรุปง่ายๆสำหรับเช้านี้คือ เราโจมตีตอบโต้หนักเมื่อวาน จนเขาต้องส่งหนังสือมาขอหยุดยิงแบบด่วนจี แต่จุดยืนเราชัดเจนครับ ต้องหยุดจริง ต้องถอนก่อน ไม่งั้นคุยกันไม่รู้เรื่อง สถานการณ์ยังตึงเครียด ต้องจับตาดูต่อไปครับ ว่าวันนี้จะมีอะไรเซอร์ไพรส์อีกไหม แต่ที่แน่ๆ กองทัพไทยเราไม่ยอมให้ใครมาหยามเกียรติภูมิของชาติแน่นอนครับ สู้ๆนะครับ พี่น้องคนไทยทุกคน วันนี้เรายังยืนหยัดปกป้องแผ่นดินของเราอยู่อย่างเข้มแข็งครับ
อ้อเกือบลืมไปเลยครับ เพื่อที่คุณผู้ฟังจะไม่พลาดข่าวสารด่วนๆแบบนี้ ที่ผมจะคัดเนื้อเนื้อเน้นๆ มาเสิร์ฟให้ถึงมือ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆไปให้ แล้วถ้าอยากสนับสนุนช่องของเรา สามารถกดสมัครสมาชิกช่องได้เลยนะครับ หรือจะช่วยคอมเมนต์ช่วยแชร์ก็ได้ กดไว้เลยครับ จะได้รู้ทันสถานการณ์ก่อนใครเพื่อน และสำหรับเช้านี้ผมต้องขอตัวไปเช็คข่าวจากสายข่าวในพื้นที่ต่อก่อน ถ้ามีอะไรคืบหน้าหรือมีคลิปเด็ด ๆ หลุดออกมา ผมจะรีบกลับมาเล่าให้ฟังทันทีครับ ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ พี่น้องชาวไทย และสุขสันต์วันคริสต์มาสกันนะครับทุกคนวันนี้ อย่าลืมใช้เวลากับคนที่ท่านรักด้วยครับ สวัสดีครับ